ตุ๊ยตุ่ย พุทธชาดนะคะได้เล่าอุทาหรณ์ชีวิตค่ะว่าเคยหลงผิดสูญเสียทุกอย่างจากเงินเก็บร้อยล้านก็หายหมดนะคะแถมยังกลายเป็นหนี้จากการไปเชื่อฟังคล้ายกับพวกลัทธิค่ะโดยลัทธิดังกล่าวเนี่ยนำเอาเรื่องธรรมอันสูงส่งมาใส่หัวจนเธอเชื่อแล้วก็ยอมทำตามทุกอย่างเป็นแบบแผนเข็มทิศชีวิตตนใครเตือนใครห้ามก็ไม่ฟังนะคะและงานในวงการที่มีเธอมองว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระส่วนเงินเก็บร้อยล้านหายหมดค่ะและกลายเป็นหนี้อีก50ล้านด้วยแต่สิ่งที่เสียและประเมินค่าไม่ได้ก็คือความรักที่เกิดขึ้นจากคนที่เขารักเราห่วงเราเขาต้องผิดหวังเสียใจแล้วในเวลานั้นเนี่ยเธอก็รู้สึกว่าทำให้หลายๆคนผิดหวังในตัวเธอก็เสียใจมากตรงนี้นี่แหละค่ะเรื่องเงินทองที่หายไปมันก็คือเงินทองเนาะแต่ความรักที่หายไปนะมันเยอะมากในช่วงที่หลงเข้าลัทธิดังกล่าวนะคะก็เกิดจากการถูกชักจูงให้ไปเข้าอบรมภายในภาพที่แบบมันดูเป็นเหมือนของจริงของแท้ถ้าเราไม่มีสติปัญญารู้เท่าทันเนี่ยก็จะหลงเตลิดไปเหมือนอย่างที่อาตุ๋ยเคยเป็นนะคะแล้วก็เสียเวลาในชีวิตเยอะมากประมาณ 6-7 ปีเลย เรียกว่าเป็นหนักจนไม่เหลือใครในชีวิตไม่ใช่ว่าเขาเกลียดชังอาตุ๊ยตุ่ยนะคะโชคดีที่แบบไหนยังไงคนก็รักแต่จากมีเงินเป็นหลักร้อยล้านเนี่ยวันหนึ่งคือไม่เหลืออะไรเลยนอกจากหนี้มันสูญสลายมาลายสิ้นไปจนถึงวันนี้ก็เหลือหนี้50กว่าล้านก็พยายามกลับมาทำงานในวงการบันเทิงแล้วก็ไปโฟกัสการค้าขายมากขึ้นแต่มันก็ยังไปกอบกู้มาไม่ได้มากค่ะก็ยังมีหนี้สินติดอยู่หลายสิบล้านยังขับรถคันเก่ามีรถใช้อยู่คันเดียวแต่งตัวเหมือนเป็นคนชอบสมถะนะแต่จริงๆก็คือไม่มีเงินจะซื้อแต่งตัวนั่นแหละเคยมีคนพูดว่าทำไมถึงหลงเข้าไปได้ยังไงขนาดนั้นนะคะโดนถูกให้กินผสมอะไรหรือเปล่าคำตอบของอาตุ๋ยก็บอกว่าไม่รู้จริงๆคืออันที่ไม่รู้ก็พูดไม่ได้แต่ตอนนั้นรู้ว่าไม่ปกติจนคนสงสัยแบบนั้นซึ่งถ้าไม่มีหลักฐานเนี่ยเธอก็ไม่กล้าที่จะพูดอะไรออกมานะคะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ